ที่เราร่วมเดินกันไป อาจมองดูไม่สวยงาม
19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร กิจกรรมการชุมนุมที่จัดขึ้นโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ซึ่งกิจกรรมโดยภาพรวมของวันนี้ครับ เป็นการดำเนินการโดยตัวแทนของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เบื้องหน้าของระบบแสงสีเสียงบนเวทีการชุมนุมที่ตระการตาในวันที่ 19 กันยายน 2563 มาจากเบื้องหลังคือกลุ่มนักศึกษาหลายสถาบัน เพื่อดูแลระบบการจัดการเวที หน่วยพยาบาล หน่วยดูแลความปลอดภัยและอีกหลายหน้าที่ โดยเป็นผลมาจากการประสานงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยอื่นๆ จากการเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจทำหน้าที่เหล่านี้แบบออนไลน์ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีเพียงเท่านั้น ซึ่งระบบการจัดการจะออกมาจากกองเสนาธิการของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม เพื่อแบ่งแยกหน้าที่ตามความถนัดและเหมาะสม ก่อนเข้าสู่กระบวนการวางแผน ปรึกษาหารือ รวมทั้งการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มทำงานในสถานการณ์จริง
คนที่มาจัดเวทีให้ก็เป็นซัพพลายเออร์แบบมืออาชีพ อยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นการขอความช่วยเหลือจากนักศึกษานะคะพวกการจัดเวทีก็ มันคือการที่เราติดต่อซัพพลายเออร์ว่าเราอยากได้เวทีแบบนี้คือแผนที่วางไว้ทั้งหมดอะค่ะมันเป็นแผนที่นักศึกษาวางมาก็คือตัวหนูเองด้วยแหละ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ วางกันว่าโอเคเราอยากได้เวทีแบบไหน เราอยากสคริปต์เราอะเป็นยังไง เราก็เป็นคนวางสคริปต์ด้วย แล้วก็เรื่องแผนจัดการต่างๆ ก็เป็นการปรึกษากันกับคนในทีม แล้วก็มีรุ่นพี่ด้วยที่เป็นนักกิจกรรมนะคะ มาช่วยให้คำปรึกษาด้วย แล้วก็มีส่วนช่วยเหลือด้วยในด้านการรักษาความปลอดภัยถ้าถามถึงท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยก็คือพี่ประชาชนนั่นแหละ ที่บริจาคมาให้หนู จนสามารถสร้างเวทีแบบนี้ได้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ยินแบบได้ยิน ทั่วทุกคนในพื้นที่ที่มันกว้างขนาดนี้ค่ะ
ก็อย่างที่เรารู้กันว่าทีมผู้จัดเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แนวร่วมธรรมศาสตร์เพียงกลุ่มเดียว ระบบการจัดการหลักๆนะครับก็จะออกมาจากกองเสนาธิการของแนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ไปโฟกัสว่า ทีมงานไหนเนี่ยถนัดไปที่งานอะไรครับ เช่นมวลชนอาสาของพี่โตโต้เนี่ยเราก็จะยกให้เป็นหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของตัวการ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเช่นทางภาคีรักษาสัญญาที่มีการนำทีมแพทย์ทีมพยาบาลเข้ามา หรือว่าอย่างทีมพยาบาลอาสาของพี่แหวนเป็นต้นเนี่ยครับทางตัว stage เนี่ยครับก็จะมีฝ่าย stage ที่ทำหน้าที่จัดการตรงนี้ครับก็จะมีการรับ staff เข้ามาซึ่งเราไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เท่านั้นก็จะมี staff จากหลายๆมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับซึ่งการจัดการ stage เนี่ยก็จะจัดการเรื่องคิวการขึ้นปราศรัยคิวการแสดงแล้วก็ตัวสื่อมัลติมีเดียต่างๆที่จะมีการฉายในงานนะครับ ส่วนทางสื่อหรือว่าการต่างประเทศนะครับก็จะมีฝ่ายแยกออกมาที่เราก็จะรับคนตรงนี้มาจัดการทำหน้าที่ครับแบ่งเป็นฝ่ายๆออกไปก็มีการเปิดรับสมัครครับแล้วก็ดูว่า คนที่สมัครเข้ามาเนี่ยมีความสามารถในด้านที่สมัครเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะครับอย่างเช่นแบบว่าบางคนเนี่ยเป็นปีบัณฑิตที่เพิ่งจบไปแล้วก็ยังอยากเข้ามาทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับหรือว่าเช่นพี่ปโทพี่ปเอกหลายๆคนก็อยากมาทำงานด้วยทุกคนมีความสนใจเยอะมากๆครับแต่ว่าเราก็กำหนดข้อจำกัดคือต้องเป็นนักศึกษาชั้นปตรีเท่านั้นที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยครับก็เลยทำให้บางคนเนี่ยเราต้อง ไม่สามารถรับเข้ามาทำงานด้วยได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ ทีมการ์ดในการจัดการของเราก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะ คัดคนเข้ามาผ่านทางการรับสมัครในอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าฝ่ายการ์ดเป็นฝ่ายที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงแล้วก็ความเสี่ยงสูงรวมถึงเข้าถึงข้อมูลในชั้นความลับได้ค่อนข้างเยอะครับเราเลยจะกำหนดให้มีวันเหมือน first meet ของ staff ของทีมงานเนี่ยครับ ก็คือถ้าใครสมัครเข้ามาแต่ว่าไม่ได้มาวัน first meet เนี่ยก็จะไม่ได้รับ brief แล้วก็เราต้องขอเชิญเขาออกไม่ให้เขาเข้ามาทำงานในวันจริงเพราะว่าเราต้องมี brief เรื่องความเสี่ยงเรื่องอะไรต่างๆก่อนด้วยอย่างเงี้ยครับ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา ขณะที่นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้ง แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นำมวลชนเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบองคมนตรี ซึ่งตั้งอยู่ที่พระราชอุทยานสราญรมย์เขตพระนคร แต่เมื่อเคลื่อนขบวนถึงบริเวณหน้าศาลฎีกา ได้มีแนวตำรวจมาขวางกั้นทำให้ผู้ชุมนุมไม่สามารถเดินทางผ่านไปได้ นางสาวปนัสยาจึงเป็นตัวแทนไปเจรจากับพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ผมก็รับมอบหมายมารับ นะฮะถ้าเกิดมีความประสงค์เนี่ยจะยื่นผมก็จะรับให้และดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทับหน้าของมวลชนและกลุ่มแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ปรากฏภาพกาดจากทีมนักศึกษา รวมทั้งทีมมวลชนอาสาที่แต่งกายมิดชิดเต็มรูปแบบโดยทำหน้าที่เป็นแนวหน้าคอยดูแลความปลอดภัยของมวลชน ซึ่งการแต่งกายดังกล่าวนี้ ทีมกาดตั้งชื่อเรียกกันภายในว่าชุดโมโนทอฟ ที่แปลว่าระเบิดขวด
คือจริงๆแล้วไอ้ชุดโมโลทอฟเนี่ยนะครับมันเป็นชื่อเล่นชื่อเรียกเล่นๆในทีมของเราครับโมโลทอฟเนี่ยมันมาจากระเบิดขวดเฉยๆแต่จริงๆแล้วทีมที่เห็นใส่ชุดแบบว่ามีเสื้อเกราะมีหมวกอะไรนะครับเราเรียกเขาว่าทีม Occupy ครับคือหน้าที่หลักของทีมนี้คือจะเข้า Occupy พื้นที่ต่างๆก็มันรับความเสี่ยงค่อนข้างสูงแล้วก็หลายๆครั้งรับงานประกบตัวแกนนำหรืออะไรอย่างนี้ด้วยครับก็เลยจะค่อนข้างใส่หลายๆอุปกรณ์กันนิดนึงครับอุปกรณ์ก็คิดมาจากความเสี่ยงนะครับเช่นแบบว่าเราต้องเสี่ยงกับแก๊สน้ำตา ก็จะมีพวกอุปกรณ์ป้องกันแก๊สน้ำตา เช่น goggle หน้ากากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดต้องปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนก็อาจจะโดนกระบองหรืออะไรอย่างนี้ ก็เลยทำให้เราต้องมีหมวก safety ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวเสื้อเวสเสื้อเกราะอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นไม่ใช่ยุทธภัณฑ์ครับแต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นชุดกันกระแทกที่จะทำให้เราเจ็บน้อยลงถ้าเกิดโดนตีหรือโดนยิงด้วยกระสุนยางแล้วก็ทำให้เราสามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆในที่บนตัวเราได้สะดวกยิ่งขึ้นเนี่ยครับก็มีการจัดหามาบางส่วนก็เป็นอุปกรณ์ที่จัดหาจากแนวร่วมอยู่แล้วบางส่วนก็เป็นของส่วนตัวที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็นำมาใช้
กิจกรรมการชุมนุม 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร จึงเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ในการขับเคลื่อนและแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ ด้วยการชุมนุมแบบสันติวิธี โดยความร่วมมือของบรรดานักศึกษาอย่างแท้จริง เนติเชาวน์คงแก้ว The Reporter รายงาน